โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตที่น่าสนใจของ ทรูมูฟ H ระบบเติมเงิน เพิ่มเติมอีกหนึ่งโปรนะครับ สำหรับโปรนี้อยู่ในช่วงราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เรามาดูรายละเอียดของโปรตัวนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตเต็มสปีดที่ปริมาณการใช้งาน สิบ จิกนะครับ หลังจากนั้นปรับเป็นความเร็ว สิบห้า เมก ให้อีก สี่สิบห้า จิกนะครับ และปรับความเร็วอีกหนึ่งครั้งเป็น สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส จนครบรอบอายุการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ ตัวนี้ระบบต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ สิบห้า นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมให้ใช้งานด้วยนะครับ มี True Wi-Fi ฟรีไม่จำกัด ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งสองสามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ โปรตัวนี้เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ของ ทรูมูฟ นะครับ แต่ซิมเก่าบางซิมก็สมัครได้นะครับ ซิมเก่าให้ทดลองกดรหัสสมัครดูก่อน ถ้ากดรหัสสมัครแล้วได้รับข้อความตอบกลับมาแบบนี้นะครับ ค่อยเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครใหม่อีกครั้งนะครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Hug-Net ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ